สวัสดีครับผมนฤปนาถนะครับ วันนี้ผมพามาชม แปลงนาข้าวนะครับ ที่ของเราฉีดทรานส์ฟอร์มรอบที่สองไปแล้วนะครับ หลังจากที่ปัญหาของแปลงข้าวนานี้ก็คืออมีลักษณะเป็นใบแดงใบจุดใบด่างนะครับ เราฉีดทรานส์ฟอร์มรอบแรกไปนะครับ ผล ต้นข้าวเนี่ยกระเตื้องขึ้นนะครับ กระเตื้องขึ้นตอบรับของอตอบรับการทำงานของทรานส์ฟอร์มของเรานะครับ แล้วก็หลังจากนั้น สิบห้า วันเราก็ได้มาฉีดทรานส์ฟอร์มรอบที่สองนะครับ ตอนนี้ลักษณะข้าวคืออยู่ในลักษณะของการ ตั้งท้อง เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับ อีกประมาณสัก เจ็ดถึงสิบห้า วันนะครับ ข้าวก็จะเริ่มออก เดี๋ยวเราจะมาฉีดรอบที่สามกันต่อ รอบที่สามนี้เราก็จะใช้ทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งบวกทรานทรานส์ฟอร์มสูตรสองนะครับ แต่ว่าสูตรหนึ่งเราจะลดลง นะครับ ตามอัตราที่ upline ผม นะครับ พี่ใหม่ชวรัตน์นะครับ แก แนะนำมานะครับ เดี๋ยวเรามาฉีดตอนนั้น แต่ตอนนี้เรามาดูผลของทรานส์ฟอร์มรอบที่สองก่อน นะครับทรานส์ฟอร์มรอบที่สองเนี่ยที่เราฉีดไปเนี่ยอัตราเท่าเดิมนะครับ ยี่สิบซีซี นะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ เราฉีดไป ครั้งที่สองเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้นะครับ ดูดูดูนะครับดูดูลักษณะข้าวนะครับ ผมอาจจะใช้ กล้องหน้ามันมันสลับไปกล้องหลังไม่ได้ <laughs> ของผมนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ดูนะครับ ลักษณะความเปลี่ยนแปลง อันนี้นะครับ อันนี้คือแปลงแปลงแปลงที่ฉีด แถวบ้านผมเขาเรียกบิ้งหนึ่งนะครับ มันเป็นบิ้งหนึ่ง บิ้งหนึ่ง ตรงนี้อยู่ประมาณห้าสิบตารางวา นะครับ ให้เขาฉีดเป็นแปลงทดลอง นะครับ ฉีดไปแล้วลักษณะดูดูลักษณะข้าวนะครับ ดูลักษณะใบข้าว นะครับ ความแตกต่างของของใบข้าวนะครับ ก็คือ หนึ่งพอเราจับปุ๊บมันจะสากมือ นะครับ แล้วมันจะแข็ง นะครับ เปรียบเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ฉีดติดกันเลยนะครับ แปลงที่ไม่ได้ฉีดอ่ามาฝั่งตรงข้ามนะครับ แปลงนี้ครับ จับปุ๊บต้นจะอ่อนนะครับ ใบก็ไม่สากมือเท่าไหร่ จับปุ๊บแล้วก็รู้สึกจะต้นนิ่มๆ ซึ่งเป็นเป็นส่วนที่แมลงแล้วก็เพลี้ยชอบนะครับ แต่ส่วนของเราเนี่ย ฉีดทรานส์ฟอร์มไปแล้วเนี่ย ต้นมันแข็งใบมันสากมือนะครับ ก็เลย ทำให้เพลี้ยไม่มีรบกวนนะครับลักษณะข้าวสวยชูใบธงสวยมากเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับทริปนี้ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ของทรานส์ฟอร์มนะครับ <coughs> แล้วก็ทรานส์ฟอร์มเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของ SUCCESSMORE นะครับ ให้ติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ ตอนนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ